ประเด็นของนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะครับที่ได้มีการติดตามสถานการณ์ทางการเมืองเป็นการส่วนตัวภายในบ้านพักครับและก็จะไม่ไปร่วมในเวทีปราศัยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยในช่วงของเย็นวันนี้ครับ ความเคลื่อนไหวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในวันนี้ยังคงเก็บตัวอยู่ภายในบ้านพักกับครอบครัวและติดตามงานด้านต่างๆ โดยแนวทางการตั้งเวทีปฏิรูปประเทศที่รัฐบาลเสนอหลังจากเมื่อวานนี้ได้เดินสายไปรับฟังความเห็นจากสื่อมวลชนรวมถึงติดตามสถานการณ์ทางการเมืองเป็นการส่วนตัวเนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดจึงไม่มีภารกิจใดๆที่จะต้องออกไปปฏิบัติ ขณะที่บรรยากาศรอบบ้านพักภายในซอยโยธินพัฒนา 3 ยังคงมีกองร้อยควบคุมฝูงชนรักษาความปลอดภัยตามปกติ ส่วนเวทีปราศัยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยในช่วงของเย็นวันนี้ที่ลานอเนกประสงค์เมืองทองธานีได้รับคำยืนยันจากแกนนำพรรคเพื่อไทยว่านายกรัฐมนตรีจะไม่ไปร่วมขึ้นเวทีปราศัยด้วยและก็มีรายงานนะครับว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้สมัครบัญชีรายชื่อลำดับที่ 1 ของพรรคเพื่อไทยจะเข้าร่วมหาเสียงในจุดสำคัญบางจุดและนอกเวลาราชการเท่านั้น พรรคเพื่อไทยจะเป็นแกนหลักในการดำเนินการหาเสียงทั้งหมดเพราะนายกรัฐมนตรีจะต้องขอใช้เวลาส่วนใหญ่ในการปฏิบัติภารกิจในฐานะนายกรัฐมนตรี